ต่อให้มีส่วนลด สามแสน ลงในใบจองให้เลย แต่ไม่มีรถมันก็ไร้ประโยชน์จริงไหม สวัสดีครับ อาเหลียงพาทัวร์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อข่าวลือว่า Revo จะมีตัวใหม่ออกมานะครับ ข่าวลือนะย้ำว่าข่าวลือนะ คือเหลียงอ่ะไม่ได้รับข้อมูลอะไรจากทาง Toyota Motor เลยนะ อันนี้เป็นการรับข่าวสารจากอินเทอร์เน็ตล้วนๆ จากโซเชียลนู้น จากเพจนี้นะครับล้วนๆเลยนะ ไม่ใช่ข่าวจาก Toyota Motor เลย ข่าวลือมีอะไรบ้างดีกว่า ตอนนี้ข่าวลือเขาบอกว่าช่วงปลายปลายปีนี้นะฮะ ไม่รู้แหละเดือนพฤศจิกาหรือว่าจะเดือนธันวาคมนี้แหละ ปี สองห้าหกแปด เนี่ยจะมี Revo ตัวใหม่ออกมานะครับเขาลือกันหลายแนวมากเลยนะ หลายข่าวมากเลย เอาเดี๋ยวมาไล่กันทีละข่าวเลยนะข่าวแรกที่ผมผมได้ยินมานะเขาบอกว่าจะเป็น all new นะครับ จะเป็น all new Revo นะ เปลี่ยนโฉมเลย เปลี่ยนทั้งคันเลยนะครับ อันนี้คือข่าวแรกที่ได้ยินมานะ เอาจริงๆเรื่องข่าว Revo All New เนี่ยเชื่อไหมคุณ เขาลือกันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสองอ่ะเชื่อไหม ตอนนั้นอ่ะย้อนกลับไปหลายปีก่อนอ่ะมันจะมี Revo ออกใหม่เปลี่ยนหน้าในปี สองพันยี่สิบ จากโฉมที่สองเนี่ยกลายเป็นโฉมที่สามในปี สองพันยี่สิบ แล้วพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปปลายปีหรือต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี่แหละ ก็ปล่อยข่าวลือกันแล้วว่าจะมี All New ออกมา คิดดูดิ ลือกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตอนตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วอะยังไม่ได้เห็นเลยนะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มประโคมข่าวลือกันอีกรอบหนึ่งว่าจะมี All New ออกมาปลายปลายปี สองพันยี่สิบห้า ถึงต้นปี สองพันยี่สิบหก ก็ลือกันไปเรื่อยนะเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนข่าวจริงข่าวปลอม แต่ช่วงเนี้ยมันหนาหูมากไงเลยต้องมาคุยกันหน่อยนะครับ อันนี้เรื่องแรกคือเรื่อง All New ข่าวลือแนวที่สองที่ได้ยินมานะเขาบอกว่าเปลี่ยนแค่หน้ากับท้ายนะ ท่อนกลางท่อนเดิม อันนี้อันนี้คืออีกแนวนึงที่ได้ยินมาที่เขาแชร์กันในในโซเชียลในเพจต่างๆเนี่ยก็มีนะมีบอกว่าเปลี่ยนแค่หน้ากับท้ายนะ ท่อนกลางท่อนเดิมนะครับ อันนี้ผมก็ได้ยินมาได้เห็นมาเหมือนกัน ข่าวลืออีกทางหนึ่งทางที่สามแล้วนะครับเขาบอกว่า Revo ตัวใหม่นะครับ จะมีการปรับโฉมนะ เฉพาะตัวสูงนะ ตัวเตี้ยตัวเตี้ยหรือว่าช่วงยาวพวกนี้ไม่มีการปรับโฉมนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวลืออีกข่าวลือหนึ่งที่ผมได้ยินมานะครับ ยังมีข่าวลืออีกเรื่องเครื่องยนต์นะ เครื่องยนต์เขาลือกันในเพจในโลกออนไลน์ว่า Revo นะครับ จะหยุดทำตลาดเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ หรือเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นั่นเองนะ เอ้า แล้วถ้าหยุดทำเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี แล้วจะขายยังไงอ่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยดีเซลเครื่อง สองพันสี่ร้อย เครื่อง สองพัน กว่า หรือว่าเครื่องเล็ก มันทำตลาดได้ดีกว่าเครื่องใหญ่จริงไหมเพราะว่า คนเขามองว่าเครื่องเล็กกว่าเครื่อง สองพันสี่ เนี่ยหรือว่าเครื่อง สองพัน กว่าเนี่ยมันประหยัดน้ำมัน เครื่องเล็กกว่าประหยัดน้ำมันกว่า ถ้ายกยกเลิกเครื่อง สองพันสี่ เครื่องเล็กแล้วไปขายแต่เครื่องใหญ่ สองพันแปด แล้วจะขายยังไงอ่ะใช่ไหม อันนี้ข่าวลือนี้ผมผมก็ไม่ไม่ค่อยจะสนับสนุนนะไม่อยากให้เป็นแบบนี้ไม่อยากให้ยกเลิกเครื่อง สองพันสี่ นะครับถ้ายกเลิกเครื่อง สองพันสี่ จริงๆเหลือแต่เครื่อง สองพันแปด จริงๆเนี่ย งั้นตอนนี้รีบซื้อเลยนะผมมีขายอยู่นะนี่ผมมีรีโวเครื่อง สองพันสี่ อยู่เป็น cab นะครับคันสีขาวด้านขวาเนี่ยเป็น cab Entry นะ เดี๋ยวไปดูก่อนเกียร์อะไรแป๊บนึงนะ รุ่นอะไร Smart Cab ยกสูงนะครับ Entry เกียร์ธรรมดาราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ล่ะ คันนี้เป็นเกรด mid นะครับสี่ประตูยกสูงเกรด mid เกียร์ธรรมดา สีเทาดำราคา เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทคันนี้หายากมาก หายากมากผมว่าตอนนี้รีโว หารถยากแล้วนะ เริ่มหายากไอตัวปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ดีรถก็ขาดอยู่ดีลูกค้าติดต่อเข้ามาใน YouTube ใน TikTok ใน ไลน์ ติดต่อมากันใหญ่เลย คุณเหลียงครับมีรถตัวนี้ไหมหารถได้ไหมยิ่งเป็นพวกกระบะสี่ประตูยกสูงอ่ะลูกค้าหากันน่าดูเลยเหมือนกับตอนนี้มันหายากมากแปลว่าถ้าให้เดานะแปลว่าสต็อกรถมันเริ่มขาด แต่ละโชว์รูมไม่มีให้แล้วรถไม่มีให้แล้วเพราะอะไรเพราะโรงงานน่าจะเริ่มชะลอการผลิตถ้าเอาไปผนวกกับ ข่าวลือในโลกออนไลน์นะว่าจะมีรีโวตัวใหม่ออกมาบวกกับเรื่องสต็อกรถเริ่มน้อยลูกค้าเริ่มหารถกันไม่ได้ มันก็ match กันดีนะอ่าถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ย มันก็ match กันลงตัวพอดีเลยว่าจะมีรีโวตัวใหม่ออกอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับถ้าจะเอาก็บอกผมมีนะครับแล้วก็พวก สี่ประตูยกสูงเกรด mid เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยผมก็มีถ้าลูกค้ารอรถได้นะ ผมมีรถพิเศษที่ต้องต้องออกต้องส่งมอบในเดือนมกราคมเท่านั้นนะคือรับก่อนหน้านั้นไม่ได้เป็นรถพิเศษนะครับ ถ้าลูกค้ารอรถได้ติดต่อเข้ามานะผมมีนะตอนนี้หลายๆที่เริ่มขาดแล้วนะเริ่มไม่ค่อยมีแล้วแล้วพนักงานขายไม่ยอมบอกลูกค้าตรงๆด้วยตอนนี้ถ้าลูกค้าจะจองรถรีโวผมอะ ถ้ารุ่นไหนผมไม่มั่นใจผมบอกลูกค้าเลยว่าไม่รับปากว่าจะได้รถจองช่วงนี้นะครับต่อให้มีส่วนลด สามแสน ลงในใบจองให้เลย แต่ไม่มีรถมันก็ไร้ประโยชน์จริงไหม เออตอนนี้ลูกค้าหารถให้เจอก่อนหารถให้ได้ก่อนไม่ต้องไปต่อของแถมเขา นะหารถให้เจอก่อนแล้วค่อยมาคุยเรื่องของแถมนะครับ นะ อันนี้คือเรื่องข่าวลือเครื่องเครื่อง สองพันสี่ ว่าจะหยุดผลิตไป ผมมีข่าวลืออีกเรื่องหนึ่ง ในเพจ บางเพจเขาบอกว่า รีโวตัวใหม่ จะทำเป็นเครื่อง สองพันแปด ดีเซลไฮบริดครับ ไม่ใช่เบนซินไฮบริดนะฟังไม่ผิด เป็นเครื่องดีเซลไฮบริด สองพันแปด ครับ เอ่อตอนนี้เครื่องตัวนี้นะครับ สองพันแปด ไฮบริดนะ มีจำหน่ายในต่างประเทศ ผมก็เลยมองว่าข่าวลือนี้ก็พอเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เครื่องตัวนี้มันไม่เหมือนกับเครื่องไฮบริด Yaris Cross หรือว่า Corolla Cross นะ ไม่เหมือนกัน อย่าง Corolla Cross หรือหรือ Yaris Cross หรือว่า Ativ เนี่ย ระบบไฮบริดเขาสามารถขับเคลื่อนรถยนต์แทนเครื่องยนต์ได้ เครื่องยนต์ติดดับตลอดเวลา เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ แต่ระบบไฟฟ้าทำงานตลอดเวลาเพื่อเสริมกำลังและขับเคลื่อนรถยนต์แทนเครื่องยนต์ แต่ใน Revo สองพันแปด ที่ขายอยู่ในต่างประเทศเขาบอกว่าระบบไฮบริดเป็นตัวเล็กนะทำได้แค่เสริมแรง บางคนเรียกว่า Mild Hybrid เหมือนกับ Honda Jazz Hybrid ที่ออกมาแรกๆเมื่อหลายปีก่อนที่เป็นไฮบริดเสริมแรงอย่างเดียว ขับเคลื่อนรถยนต์แทนเครื่องยนต์ไม่ได้นะครับ ข้อมูลที่ได้ยินมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวดีเซลไฮบริด สองพันแปด ในต่างประเทศเนี่ยแบตเตอรี่ไฮบริดลูกเล็กมาก ลูกลูกขนาดแค่ สี่สิบแปด โวลต์ ใหญ่กว่าแบตเตอรี่รถยนต์ สิบสอง โวลต์ สองเท่าเองนะครับ แปลว่ามันเข้ามาเสริมได้ไม่เยอะนะ ผมมองว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะฮะที่จะเข้ามาช่วยเสริมเครื่องยนต์ เพื่อให้รถยนต์ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ถ้าผมมองนะ เครื่อง สองพันแปด ไฮบริดตัวนี้น่าจะกินน้ำมันพอๆกับ หรืออาจจะประหยัดกว่านะ พอๆกับหรือประหยัดกว่าเครื่องยนต์ สองพันสี่ ดีเซลล้วนๆตัวเก่านะครับ ก็คือตัวเนี้ยตัวปัจจุบันเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยมันเครื่อง สองพันสี่ ใช่ไหม มันกินน้ำมันอยู่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ประมาณนี้ อ่า ถ้าเป็น สองพันแปด ไฮบริดมาจริงๆนะ ผมว่าน่าจะกินน้ำมันอยู่แถว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้าเป็นไฮบริด สองพันแปด นะ เพราะมันเป็นไฮบริดลูกเล็กอ่ะ มันเป็นไฮบริดตัวเล็กอ่ะ แบตเตอรี่ไฮบริดลูกแค่ สี่สิบแปด โวลต์เองอ่ะ ที่ดูข้อมูลมานะ ในต่างประเทศเขาขายอยู่ ไหนจะมีเรื่องโปรโมชั่นแคมเปญอีกนะ ถ้าลูกค้าไปรอตัวใหม่นะครับ แคมเปญหายครับ จะมา จะมาเอาดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีนะ จะมาเอาส่วนลดเยอะๆ จะมาเอาของแถมมาเยอะไม่มีนะ ถ้า Revo ตัวใหม่เปิดตัวเมื่อไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ของแถมลดฮวบ เพราะมันจะเป็นตัวใหม่จริงๆ ถ้ามีจริงๆนะ มันจะเป็นแต่เป็นตัวใหม่จริงๆนะครับ เปลี่ยนโฉม เปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างเงี้ย ถือว่าเป็นตัวใหม่จริงๆ แคมเปญหายหมด ถ้าลูกค้าจะไปรอซื้อตัวใหม่นะครับ อย่าไปหวังแคมเปญ ถ้าจะเอาแคมเปญนี่ ตัวปัจจุบันนี่ ถ้าอยากได้แคมเปญเยอะๆซื้อตัวปัจจุบันนี่นะครับ ติดต่อเข้ามาแล้วกัน อยากได้ตัวปัจจุบัน ติดต่อเข้ามา แต่บางรุ่นผมไม่รับปากว่าจะมีรถนะครับ เช็คเข้ามาก่อนแล้วกัน ติดต่อเข้ามาผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิป ผ่านลิงก์ Facebook ใต้คลิปนะครับ แล้วผมจะนำของดีมาฝากคลิปหน้านะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ